โอเคทุกคน ระหว่างที่เราคุยกันไปดูวิดีโอนู่นนี่นั่นกันเนี่ยกราฟมันก็อยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนเห็นไหมฮะ และไอการที่กราฟเนี่ยนะครับมันอยู่ที่เดิมเนี่ยนะฮะ ก็แปลว่าเมื่อกี้ตอนที่มันย่อตัวลงมาต่ำกว่าแนวต้านที่มันชนไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ได้ปิดกำไรที่ดีที่สุดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันขึ้นมาอยู่ที่ high เดิมเนี่ยนะครับ ทริคนะครับ อันนี้ทริคนะครับ จดไว้ได้ เราจะไม่ออกออเดอร์ที่ราคาเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราหมดสิทธิ์แล้วที่จะออกออเดอร์ที่ไส้นี้เพราะเราใช้ไปแล้วเนาะ เราจะต้องรอมันไปชนไส้นี้แล้วนะครับ หรือ sell limit เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทริคนะครับ อย่าลืมนะครับ ทริคคืออะไรครับ ทริคคือคุณเคยใช้ sell ที่ราคาไส้นี้ไปแล้วที่ราคา high นี้ไปแล้ว เราจะไม่ใช้ที่เดิม เมื่อคุณใช้ที่เดิมไม่ได้ คุณก็เห็นแล้วนะครับว่ามันจะต้องไปที่เส้น sell limit ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ